Mercedes-Benz เปิดตัวรถไฟฟ้ารุ่นใหญ่ระดับเดียวกันกับ S-Class นะครับ นี่คือ Mercedes-Benz EQS มาพร้อมกับหน้าจอขนาด ห้าสิบห้า นิ้ว เฮ้ย นั่นมันทีวีแล้ว โอ้โห อ่านข่าวนี้แล้วตกใจเลยครับคุณผู้ชม <laughs> Mercedes-Benz ได้ทำการเปิดตัว EQS นะครับ เป็นรถ อี วี นะครับ เป็นรถไฟฟ้าแบบว่ารุ่นใหญ่เลย คือถ้าเทียบกับสมัยก่อนของ Benz ก็คือ S-Class S-Class นี่จะเป็น Luxury แบบ Long Bed ยาวๆ คันใหญ่ๆ วิ่งทีแบบว่า คือขึ้นหลังเต่าอ่ะ ล้อหน้าขึ้นหลังเต่า สักพักหนึ่งล้อหลังถึงจะขึ้น <laughs> รถมันยาวขนาดนั้นนะฮะ เออ สุดยอดนะ นี้รุ่นนี้เขาจะเรียกว่า Mercedes-Benz EQS นะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้คือหน้าจอบนคอนโซลครับ มีขนาดใหญ่ถึง ห้าสิบห้า นิ้ว โอ้โห ตอนแรกผมนึกในใจ ห้าสิบห้า นิ้ว ก็คือเอาทีวี ห้าสิบห้า นิ้วมาแปะบนบนแผงคอนโซลเนี่ย แล้วจะขับรถกันยังไง <laughs> มันแทนกระจกหน้าเลยได้นะ ไม่ใช่ครับ พอดูในภาพแล้วกลายเป็นว่า ไอ้คำว่า ห้าสิบห้า นิ้วอ่ะ มันคือจอมันยาว คือจอรถคอนโซลรถยนต์เนี่ยมันก็ยาวตั้งแต่ฝั่งคนขับไปยันคนนั่งใช่ไหม มันก็ยาวทอดยาวไปเนี่ย ไอ้จอเนี่ยมันก็เป็นเล็กๆนี้แหละ แต่มันยาวไปนู่นเลย เออ นะแม่โล่งอก ไม่งั้นเอาทีวี ห้าสิบห้า นิ้วเข้าไปยัดนี่จะไปอยู่กันยังไงนะครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือ จอตัวนี้ชื่อว่า เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ Hyper Screen นะครับ พัฒนาโดย NVIDIA โอ้โห นี่ฮะ เจ้าแห่งกราฟิกวงการการ์ดกราฟิกนะครับ มาร่วมมือกับ Mercedes-Benz นะครับ NVIDIA ได้อธิบายการทำงานของจอภาพนี้นะครับว่ามีระบบคอมพิวเตอร์อยู่เบื้องหลัง นั่นก็คือ NVIDIA Drive นะฮะ ใช้ ซี พี ยู แปด แกนสมอง แรม ยี่สิบสี่ กิก ประมวลผลกราฟิกด้วยชิปเซ็ตของ NVIDIA และมีระบบ เอ ไอ นี่นะฮะ ซึ่งดูแล้วเนี่ยจะคล้ายๆกับ NVIDIA Drive Xavier ที่เปิดตัวมานานแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ โดยที่ จี พี ยู จะเป็น Volta นะครับ ตัวนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรใหม่หรอก เป็นการเอาของเก่าจาก NVIDIA แหละมาใช้ แต่จุดเด่นของมันคือ ความยาวของจอ ห้าสิบห้า นิ้วเนี่ย มันมาจากคอนเซปต์ที่เรียกว่า Zero Layer ยู ไอ คือการใช้งานรถยนต์เนี่ย มาตรวัดหรือการแสดงผลต่างๆเนี่ย มันต้องไม่ใช่เมนู คุณลองนึกภาพดูครับ ขับรถอยู่เนี่ยครับ อยากจะดูอะไรสักอย่างหนึ่ง ต้องไปกดเมนู select เลื่อน drop down ลงมาหา หนึ่ง สอง สาม สี่ รถชนตาย Zero Layer ยู ไอ คือทุกอย่างแสดงผลอยู่บนนี้มาเลย มันถึงต้องยาว ห้าสิบห้า นิ้วไง ใช่ไหมฮะ คืออยากแสดงผลอะไร อันที่ไม่เกี่ยวข้องกับการขับขี่ ก็อยู่ไปตรงแถวๆคนนั่ง อยู่ตรงกลางก็ได้ อันที่เป็น Air Condition ก็อยู่ตรงกลาง ส่วนที่เป็น Entertainment หรือข้อมูลดินฟ้าอากาศ ก็ไปอยู่ตรงคนนั่งก็ได้ ใช่ไหมฮะ ตรงคนขับเนี่ยนะฮะ เมืองนอกเป็นพวงมาลัยซ้ายนะ ตรงคนขับเขาก็จะจะมีข้อมูลเกี่ยวกับการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นความเร็ววัดรอบเครื่องไฟเตือนต่างๆอยู่ตรงนี้หมดเลยคือมันจะเรียงกันหมดเลยโดยที่ไม่ต้องเข้าเมนูทุกอย่างอยู่บนนี้เลยเขาถึงเรียกว่า Zero Layer ยู ไอ อ๋อเออแนวคิดดีนะไม่ต้องซ้อนทับหลายชั้นให้สับสนเรียงข้อมูลกันไปเลยนะครับอยากจะแสดงผลอะไรก็เรียงลงไปนะครับซึ่งถือว่าดีมากๆมีวิดีโอให้ดูด้วยนะครับลองไปดูครับอีกหน่อยนะผมว่าพวกรถ อี วี รุ่นใหม่ๆเนี่ยจอคอนโซลเนี่ยน่าจะเป็นจอไปทั้งหมดแล้วล่ะนะฮะแล้วก็ลามลงมาถึงคันเกียร์ข้างล่างนะครับลงไปถึงตามที่พักของพักแขนนะฮะเท้าหัวอะไรเนี่ยก็คงเป็นจอกันไปหมดเลยนะครับก็คงสนุกสนานกันนะนั่งอยู่บนรถเนี่ยนะฮะชนขึ้นมาทีนึงก็เปลี่ยนจอกันยกชุด <laughs> อุ้ยน่ากลัวจริงๆ
ล้ำหน้าโชว์